สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาแก้ไขปัญหาคอมพิวเตอร์ให้ ครูในโรงเรียนกันนะครับ ซึ่งมีคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ชื่อขึ้นต้นด้วยวอแหวนนะครับเอาโน้ตบุ๊กมาให้ทำตรงนี้ก็คือเป็น Windows 11 นะครับ อาการ เปิดรูปภาพไม่ได้นะครับ ดังภาพที่เราเห็นนะ แต่พอ เรา คลิกเปิดด้วยโปรแกรมอื่นได้นะครับ แสดงว่า น่าจะเกิดจากโปรแกรม Photo Viewer ของ Windows มีปัญหานะครับ นี้เราลองใช้เป็น ACDSee นะ เปิด นะได้นะครับ เราก็ตั้งค่าให้มันเปิดจาก ACDSee ตลอดนะ ตั้งเป็น always open with นะและ always นะครับ always use โปรแกรม ACDSee นะครับ ทีนี้พอไปเปิดไอ้ไฟล์รูปภาพแบบอื่น มันก็ยังมีปัญหาไม่ได้ เพราะมันเป็น คนละ format กันใช่ไหม เราก็อาจจะต้องไปตั้งค่านะครับใน default โปรแกรม default app นะครับ default app นะคนที่ ในส่วนของการตั้งค่าเลยนะครับ ก็จะมีแอปขึ้นมานะแอปที่อยู่ในเครื่องของเรา นะเราเข้าไปที่ ACDSee นะครับ ACDSee ที่มีอยู่ในเครื่อง แล้วก็เลื่อนดู ไฟล์ format รูปภาพนะ นามสกุลของรูปภาพก็จะเป็นพวก .jpg อะไรต่างๆพวกนี้ เราก็เข้าไปตั้งให้ ใช้โปรแกรม นะครับ ACDSee เป็นโปรแกรมหลัก ในการเปิดไฟล์เหล่านี้นะครับ ก็พยายามดูให้ครบนะครับ ซึ่ง ในตรงนี้มัน format ของไฟล์เยอะมากนะสำหรับโปรแกรม ACDSee นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ลองเปิดดูซิ ไฟล์รูปภาพ ชนิดอื่นๆ เปิดได้นะครับด้วยโปรแกรม ACDC โดยอัตโนมัตินะครับ นี่คือเป็นการแก้ไขปัญหาวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ทุกท่านที่รับชม